สวัสดีครับอาจาก flextrainingstudio.com นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกบ้างนะฮะก็ เกี่ยวกับการดึงข้อนะฮะผู้ชายหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยผมด้วยนะสมัยที่แบบเพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกว่าการฝึกดึงข้อได้นี่แม่งเป็นอะไรที่โคตรเท่เรารู้สึกว่าแม่งแบบเฮ้ยเราเก๋าว่ะเราโชว์พาวเพื่อนด้วยกันได้แล้วแม่งแบบ เฟี้ยวอ่ะ เอาเป็นว่าคลิปเนี่ยก็จะสอนละกันวิธีการ how to ยังไงให้ pull up หรือดึงข้อได้ เราไปทำความเข้าใจกันครับไป โอเคครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นว่าเราจะฝึกยังไงให้ pull ups ดึงขึ้นนะเราไปทำความเข้าใจเรื่องของกลุ่มกล้ามเนื้อกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ที่ใช้งานก็คือหนึ่งเลยคือ bicep คือมันจะเป็นจะต้องมีแรงแขนเพื่อว่าต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของตัวเรานะครับ อีกหนึ่งอันนึงก็คือเรื่องของ forearm ก็คือแรงกำแรงบีบ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยกล้ามเนื้อแขนเรามีแรงแล้ว แต่ว่าแรงกำเราไม่มี เราก็อาจจะ ทนได้ไม่นาน แล้วก็กลุ่มกล้ามเนื้อของ ในส่วนของสะบักส่วนของ trapezius นะครับแล้วก็ส่วนของ latissimus dorsi หรือช่วงปีก มันก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อหลังหลัก ๆ เลยที่เราใช้งาน ทีนี้ รู้แล้วนะอ่ะวิธีแรกที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยผมยังไม่ได้ให้ pull up เลยโดยตรง แต่จะให้ฝึกเรื่องของการสร้าง feeling contraction ก่อน feeling contraction คืออะไร มันก็คือ การฝึกกล้ามเนื้อให้เราเนี่ยสามารถ activate มัดนั้นๆได้ คือบางคนเนี่ยบางทีดูคลิปดู หรือว่าคนอื่นสอนหรือฟังมาเนี่ยโอเคเรารู้ว่าเฮ้ยกูทำอย่างเงี้ยกูออกแรงอย่างนี้ แต่ว่าบางทีอาจจะ ไม่สามารถที่จะ activate กล้ามเนื้อให้มันออกแรงตามคำสั่งเราได้ ฉะนั้นการที่ฝึก ท่านี้ก่อนนะครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ activate กลุ่มกล้ามเนื้อปีกก่อนที่เราจะเริ่มต้นเล่นก็คือท่า straight arm pull down แล้วเราจะใช้ยางยืดกัน โอเค เริ่มต้นนะครับก็อาจจะ <coughs> หาอะไรที่มันสูงเหนือหัวเรานิดนึง2-3คืบก็ได้ แล้วก็เอาเชือกยางยืดเนี่ย ก็มาผูกไว้แล้วก็ เอามือสอดให้ความห่างของมือเนี่ยอยู่ประมาณเลยหัวไหล่แค่เล็กน้อยเท่านั้น หลังจาก set up ตัวเชือกยางยืดแล้วครับ ให้เรา ถอยตัวออกมาพับตัวเนี่ยประมาณที่ 40 องศาหรือ 45 องศา แล้วก็แอนงัดหน้าอกขึ้น อันนี้คือ perform การ set up ที่สวยนะครับ แล้วก็ การจับเนี่ยผมจะแนะนำให้จับโดยที่กดหัวแม่โป้งลง ผมอยากให้เรานึกภาพว่าเราเนี่ยกำลังจะ หักตะเกียบ เวลาเราจะหักตะเกียบเราก็จะหักแบบนี้ ถูกไหมเราก็จะหักตะเกียบแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราล็อกช่วงข้อต่อศอกเนี่ยเพื่อหักตะเกียบเนี่ย ข้อพับศอกครับจากที่มันเข้าหา กันและกัน มันจะเป็นการ ถูกล็อกแล้วข้อพับศอกจะเชิดไปทางด้านบน หักตะเกียบแบบนี้เนี่ยอกยืดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกลุ่มกล้ามเนื้อปีกทำงาน ลองดูก็ได้นะครับทำข้างหนึ่งอีกมือหนึ่งอ่ะจับตรงช่วงใต้รักแร้นะครับ กดนิ้วโป้งลงก่อน พอกดนิ้วโป้งลง ศอกมันออกไปทางด้านนอกใช่ไหม ทีนี้เราทำท่าหักตะเกียบปุ๊บ เปิดศอกขึ้นด้านบนช่วงปีกมันจะถูกล็อกเราจะรู้สึกว่าช่วงนี้จะเริ่มเกร็งละ อันนี้คือ perform set up ที่สวย เราจะเริ่มต้นละเราสอดแขนใช่ไหมเชือกยางยืดจากนั้นผ่อนให้มันดึงส่วนของช่วงปีกเราไป และเรากดลงโดยที่แขนของเราน่ะค่อนข้างตรงเลย กดลงไปด้วยช่วงปีก กดลงไปให้ลึกเลย เกือบจะแตะหน้าขาแล้วค่อยๆผ่อนกลับทำอย่างนี้ครับสักประมาณ 10-15 ที สัก 3-4 เซต เมื่อทำเสร็จนะฮะเราจะรู้สึกว่าโอ้โห กลุ่มกล้ามเนื้อปีกของเราเนี่ยมัน activate จริงๆฮะเรารู้สึกถึงเสี้ยวตรงช่วงปีกอะทีนี้เนี่ยพอเรา activate กล้ามเนื้อได้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า เราจะไปฝึกอะไรพวกนี้มันจะเริ่มง่ายขึ้นแล้ว ทีนี้ครับวิธีที่2เนี่ยเราก็จะฝึก scapular pull up ก่อน scapular pull up เนี่ยมันเป็นยังไงเอาง่ายๆเลยก็คือว่าเราโหนนะฮะโหนบาร์ไปเนี่ย สำหรับมือใหม่ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเอาเท้าวางพื้นก่อนได้นะเท้าวางพื้นไปเลยเท้าเนี่ยให้อยู่ข้างหน้านิดนึงแล้วก็หย่อนเข่าไปทิ้งน้ำหนักตัวลงไปเลย จากนั้นพอ scapular pull up เนี่ยเราจะดึงในลักษณะที่ว่าเราจะใช้สะบักออกแรงในการ ดันตัวขึ้นไป เราจะผ่อนตัวเราลงไปก่อนเพื่อให้ช่วงปีกทั้งหมด ถูกเหยียด และจากนั้นเนี่ยเราก็จะออกแรงที่ scapular กดศอกแล้วก็ดึงตัวขึ้นมาด้วย scapular หรือกระดูกสะบัก ฟังดูอาจจะแปลกๆเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้กระดูกหรอกแต่คือเราใช้กลุ่มกล้ามเนื้อที่เชื่อมต่อกับกระดูกสะบัก ทำช้าๆค่อยๆทำเราขึ้นเท่าที่ขึ้นได้ไม่จำเป็นต้องขึ้นสูงก็ได้ เราทำอย่างเงี้ยสักประมาณ15ที20ทีคือฝึกให้ในส่วนของกลุ่มกล้ามเนื้อตรงช่วงปีกตรงช่วง scapula ช่วงสะบักเนี่ย มันได้รับ แรงกดดัน สักก่อนเพราะว่า มันแทบไม่มีการใช้ชีวิตประจำวันอันไหนเลยอะที่จะทำให้ scapula จะต้องออกแรงหรือว่าส่วนของช่วงปีก หรือ latissimus dorsi ออกแรง ฉะนั้นเนี่ยการฝึก scapular pull up เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้ฝึกเดินฝึกคลานก่อนที่เราจะฝึกวิ่งอะเอาง่ายๆ อันนั้นเนี่ยพอมันมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ แถมเราฝึกท่า straight arm pull down ก่อนเนี่ยมันจะทำให้เราออกแรงส่วนของช่วงปีกช่วงสะบักอะไรเงี้ยง่ายขึ้น ช่วงแรกเราอาจจะยัง ทำไม่ค่อยได้หรอกทำไม่ค่อยขึ้นหรอกแต่ว่าไม่เป็นไร มันอยู่ที่การ ทำมันต่อเนื่องมากกว่าแต่บี้ตะบันทำไปเรื่อยๆ อย่างถ้าผมแนะนำนะครับ การฝึกเนี่ยในวิธีที่ 1 และวิธีที่2เนี่ย ทั้ง straight arm pull down แล้วก็ scapular pull ups เนี่ยให้ ทำสัก 3 วันต่อ week คือทำก่อนเลยไม่ต้องสนใจว่า มันจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อส่วนไหน คือเปิดสตาร์ทมาเริ่มต้นทำนี้ก่อนเลย วิธีที่ 3 เนี่ย หลังจากที่เราเริ่มที่จะ scapular pull up ได้แล้ว บางคนเนี่ยก็ ฝึกอยู่ที่ยิมใช่ไหมก็ให้มาต่อด้วยท่า lat pull down ที่เป็นเครื่องดึงลงด้วยบาร์นะครับ การฝึก lat pull down เนี่ยฮะหลายคนเนี่ยก็จะแบบพยายามที่จะแอนหลังเยอะๆใช่ไหมแต่จริงๆเราไม่ต้องหรอกไม่ต้องแอนขนาดนั้น เราก็แค่set up อ่ะเป็นการยืดอกตัวตรง ไปก่อน ทีนี้การออกแรงเนี่ยหลายคนก็จะเผลอ สำหรับมือใหม่ส่วนใหญ่มักจะเผลอเลยก็คือว่าเราจะ force แรงด้วยแขนนะกดลงไป ทำให้ส่วนของช่วงปีกไม่ได้ออกแรง ลองนึกภาพว่าเราเนี่ยกวาดศอกลงมา แล้วก็ไหล่จะไม่ห่อในจังหวะที่เราพาบาร์เข้ามาใกล้อก หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเล่นหนักๆใช่ไหมแล้วก็แบบดึงลงมาบางทีมันหนักไปพอไหล่ห่อปุ๊บเนี่ยส่วนของช่วงปีกมันจะหยุดการทำงาน มันกลายเป็นใช้แขนใช้ไหล่ ฉะนั้นเนี่ยยังเล่นไม่ต้องหนักมาก พาลงมาถึงช่วงคาง แต่ถ้าไหวก็ไปอกนิดนึงได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ <coughs> จริงๆผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการดึงเทคนิคต่างๆ ไว้แล้วเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวขึ้น insert ไว้ให้แล้วกันนะฮะอันนี้ก็วิธีหนึ่งนะครับผมก็เป็นวิธีการดึงแบบเฮ้ยดึงปีกยังไงให้แบบปีกผายปีกใหญ่ เดี๋ยวผมลง insert ไว้ให้ท่านี้เนี่ยให้เราเปิดนิ้วโป้ง เราจะได้ลดการทำงานของ forearm เพราะว่าไม่งั้นพอเรากำเต็มอะ forearm เราทำงานเยอะ แล้วการเปิดนิ้วโป้งมันจะทำให้เราลากศอกได้ง่ายขึ้น พอเราลากศอกช่วงปีกจะทำงานมากกว่า ลองเอาไปใช้ดูนะครับอ่ะทีนี้ วิธีต่อไปนะครับ วิธีที่ 4 การฝึกแขน การฝึกแขนเนี่ยก็อยากให้มันมีท่าแขนที่เป็น alternate curl ถ้า alternate curl มันก็จะเป็นการสลับ แต่ว่าเวลาขึ้นเนี่ยผมจะให้สตาร์ทเนี่ยข้อมือเข้าหาลำตัว แล้วก็ขึ้นเป็นการบิด ขึ้นเป็นการบิด มันก็จะทำให้ส่วนของ forearm ทำงานมากขึ้นและ bicep ก็ยังทำงานด้วยนะครับ อีกหนึ่งอันเนี่ยที่อยากที่จะให้ฝึกเลย มันก็จะ เป็นท่า farmer walk ง่ายมากไม่มีอะไรเลย ถือน้ำหนักหนักๆ แล้วโฮไว้อะ1 นาทีแล้วค่อยปล่อย ทำอย่างเงี้ยสัก4เที่ยวเหมือนกัน อันนี้ง่ายมากคือโฮไว้เฉยๆหนักๆแค่นั้นเลย ทีนี้ถ้าใครเนี่ยอยากได้เทคนิคแรงกำ เทคนิคการฝึก forearm ผมก็ทำไว้แล้วเดี๋ยวผมแนบ insert แล้วก็แนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับทีนี้เนี่ยพอ forearm แข็งแรง bicep แข็งแรงเราจะพอยื้อได้ละวิธีต่อไปนะฮะวิธีที่5เนี่ยหลังจากที่เรา lat pull down ไปบ้างแล้วนะครับ แบบว่าเราเริ่มมั่นใจแล้วว่าเราน่าจะแข็งแรงขึ้นให้เราไป pull up ต่อแต่ pull up รอบนี้เนี่ยเราจะใช้เชือกยางยืดด้วยประกอบเชือกยางยืดอาจจะใช้เส้นที่หนานิดนึง มันจะได้ช่วยเราได้นะครับก็ให้เอาเชือกยางยืดเอาไว้ ข้างใต้ช่วงของเข่าเพราะเราจะเอาเข่าหรือขาวางแล้วก็ให้มันช่วยดีดเราพาขึ้นมาอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยออกแรงได้เต็มระยะมากขึ้นละทีนี้นะครับหลังจากที่เราเริ่มมั่นใจละเวลาใช้ยางยืดเราได้10ที15ที20ทีละลองเลยดึงสดเลยดึงสดเนี่ยอาจจะได้แบบ5ทีช่างแม่งมัน5ที6ทีช่างแม่งมันตะบี้ตะบันทำไปเรื่อยๆตะบี้ตะบันทำไปเรื่อยๆ พอมันตะบี้ตะบันทำเดี๋ยวมันก็จะดึงขึ้นเอง5ทีเดี๋ยวต่อไปก็เป็น10ที ฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ถ้าเองไม่ทำเองดูคลิปนี้อย่างเดียวเองก็ไม่รอดเองก็ทำไม่ได้ ไปลุยก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่สนใจเทรนออนไลน์นะฮะก็ติดต่อได้ที่ Facebook Page นะครับ flextrainingstudio.com ผมก็มีลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่สะดวกเทรนออนไลน์แต่ว่าอยากได้เทคนิคดีๆเรื่องของการ diet อาหาร body หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะซื้อเป็น ebook คัมภีร์ลดหุ่นฉบับมือใหม่ก็ได้เช่นกันครับเอาไปลองอ่านไปลองทำความเข้าใจก่อนแล้วเมื่อพร้อมค่อยมาลุยเป็นการเทรนออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีหุ่นดีเปียปังมีความสุขกับการดูแลตัวเองครับบ๊ายบาย